ผมกำลังจะบอกตัดภาพไปที่ปราจีนบุรีเลยฮะข้อมูลที่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เจอร่างของน้องถามว่าทำไมถึงมั่นใจนี่เป็นขออนุญาตนะฮะอันนี้อยู่กับทางเพื่อนๆคุณผู้ชมฮะที่เขามั่นใจว่านี่คือศพน้องถูกเผาอำพรางนะฮะเพราะว่าเขาไปเจอเลททองถูกไหมเมย์เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะเป็นสร้อยข้อมือของน้องนุ่นค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งถ้าดูตามที่เพจของเราเปรียบเทียบมาด้วยเนี่ยอาจจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะทางด้านของสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยสีเหลืองเป็นตอนที่น้องเนี่ยมีการถ่ายภาพเอาไว้ก็จะเห็นว่าเป็นเลสทองแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นจุดที่ปราจีนบุรีที่มีการพบร่างก็จะเห็นเลสทองลักษณะเดียวกันกับของน้องนุ่นก็เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นร่างของน้องนุ่นที่มีการทิ้งไว้ตรงนี้หรือเปล่าซึ่งทางด้านของทีมข่าวเนี่ยไปคุยกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยทางหลวงจุดกรอกสมบูรณ์ด้วยนะคะก็บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพผู้เสียชีวิตที่สวนยูคาลิปตัสก็เลยมาตรวจสอบก็เจอชิ้นส่วนกะโหลกกับลำตัวลักษณะคล้ายกับถูกเผานั่งยางซึ่งเรามีเสียงของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยที่พูดคุยกับเรามาด้วยค่ะ
ต้นนี่ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยครับ
ทราบแจ้งเหตุมาจาก ทางทีมตำรวจนะครับว่ามีพบศพผู้ เสียชีวิตนะครับ ในสวนยูคา ครับแต่เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายเงี้ยครับก็เลยเข้ามาตรวจสอบก็ทาง ทีมกู้ภัยทางหลวงกับร่วมกตัญญูเข้ามาแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เบื้องต้นเราเห็นศพเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เท่าที่เห็นก็จะเป็นแค่ส่วนกะโหลกกับลำตัว
เกิดการ
น่าจะเผาอะครับ น่าจะถูกเผานั่งยางหรือเปล่าไม่มั่นใจตรงนี้ ครับผม
ผู้ชมครับที่มันโหดร้ายก็คือ มันเผานะฮะ แล้ววันนี้ที่เรายืนยันคือเลททองคำ
อืม
ของน้องซึ่งยังไหม้ไม่หมด
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ใครจะนึกว่ามันเกิดเรื่องอันนึงที่น่าสนใจคือเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจุดเกิดเหตุไปด้วยนะล่าสุดเนี่ยมันจะมีภาพสำคัญขึ้นมาคู่กันนะฮะพอถอเนี่ยตอน1 ทุ่มเขาไปตรวจ BM คือรถ BM เนี่ยสำคัญมากนะฮะเพราะอย่าลืมว่าตอนที่น้องเนี่ยน่าจะโดนอิฐทุบเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันต้องเอาร่างน้อง ขึ้นมาบนรถคันนี้ปรากฏว่าเมื่อตอนทุ่มหนึ่งนะฮะชุดสืบปากเกร็ดคุณผู้ชมฮะเขาเข้าไปคุยกับนายศิริชัยเนี่ยเขาคุยกันตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วเขาขอศิริชัยบอกว่าศิริชัยขอค้นรถ BM หน่อยซึ่งศิริชัยก็ให้ข้อมูลเป็นอย่างดีเข้าใจว่าตำรวจน่าจะเจอร่องรอยเลือดด้วยหรือเปล่าเลยพยายามเค้นถามสุดท้าย ตอน2 ทุ่มเขาบอกศิริชัยยอมรับแล้วเขาก็เลยหิ้วตัวไปที่โรงพักและหลังจากนั้นเนี่ยทีมที่ปราจีนบุรีเนี่ยก็เลยไปเจอร่างมนุษย์นะฮะว่าโดนเผาอำพรางเป็นเหตุการณ์ซึ่งทางตำรวจขณะนี้กำลังสอบปากคำอยู่ ขณะเดียวกันทันทีที่เจอร่างน้องพร้อมกับสร้อยคอทองคำคุณผู้ชมครับเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาคุณยายนะฮะใน คุณยายของเด็กในฐานะแม่ใช่ไหม
แม่น้องนุ่น
แม่น้องนุ่นฮะไปที่สภ.ปากเกร็ดแล้วนะฮะ โดยเบื้องต้นตอนไปสภ.ปากเกร็ดเนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเขาจะต้องมีการไปเอาตัวหลานใช่ไหม
ค่ะ
เป็นยังไงครับเมย์เรื่องนี้
คือทางด้านของคุณแม่น้องนุ่นเนี่ยนะคะบอกว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยของหลานเพราะว่าตัวของนายศิริชัยอาจจะมีอาการเครียดแล้วก่อเหตุอะไรขึ้นบางอย่างหรือเปล่าโดยเฉพาะกับหลานค่ะก็เลยไปขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพา
เพราะคุณแม่ยังไม่รู้ว่าหลักฐานเนี่ยก็คือน้องถูกซ้อมตรงถนนถูกไหมฮะแล้ววันนี้เพิ่งไปเจอศพแม่ก็เลยบอกว่าขอไปเอาหลานกลับมาก่อนนี่มีเสียงคุณแม่ใช่ไหมตอนที่นักข่าวมีไหม
หลานออกไป
ไหนลองฟังดูหน่อยนะฮะ อันนี้ตอนที่เขาไปขอหลานกลับ
ใช่ค่ะ
เพราะเข้าใจว่าฝ่ายชายนี่ฮะ
ก็เลยมาเอาน้องออกไปใช่ไหม มีเรื่องไหนที่เรากังวลใจมากที่สุดพี่
เดี๋ยว
ตอนนี้เป็นห่วงไหมเป็นห่วงพี่นุ่นไหมว่าจะอยู่หรือไม่อยู่กับเรานี้
เป็นห่วงค่ะ
เป็นห่วงเนาะ
คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเฟิร์นได้คุยกับแม่ใช่ไหมครับเป็นยังไงเฟิร์นได้คุยกับแม่แล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เหมือนตอนบ่ายเห็นหลักฐานใช่ไหมคะที่บอกว่าวงจรปิดแล้วคุณแม่โทรมาหาน้องเฟิร์นแล้วร้องไห้ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นยังไงเฟิร์นไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มันก็จุกแม่ไม่ได้พูดอะไรค่ะแม่ก็แบบเห็นแล้วนะแบบแล้วก็สะอึกสะอื้นกันไปอะค่ะหนูก็รู้แล้วว่าคืออะไร
หลักฐานที่เห็นคืออะไรครับเฟิร์น
แม่ยังไม่ได้พูดเลยค่ะแต่หนูก็รู้ก็คือกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ
อ๋อบิวเชิญ
ใช่
เพราะว่า
อบิวเล่าแทนก่อนนะเพื่อนตอนนี้อ่ะ
คือจริงๆจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับว่าคุณแม่คือผมไปพาคุณแม่ไปดูว่าขอดูกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อจะบอกว่า ผมเองอยากจะยืนยันว่าเอ้ยเวลาเนี้ยเขาอยู่ตรงแถวนี้นะ ก็มาดูสิว่าจะได้ยืนยันว่าเขาอยู่ตรงเส้นนี้นะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าไม่เจออะไรก็จะได้แกะรอยได้แต่สิ่งที่เจอมันคือผู้ชายแบบกำลังทำผู้หญิงอยู่
เดี๋ยวก่อนนะคือบิววันนี้ไปกับแม่ด้วยป่ะ
ไปครับอยู่ไปตั้งแต่เมื่อคืนครับไปแจ้งความคนหายแล้วก็พาไปขอใบที่จะดูกล้องเพื่อไปที่ตรงเนี้ยครับ
โอ้โห โทษนะคุณไม่รู้จักกับครอบครัวนุ่นนี่
ไม่ครับไม่
ทำไมคุณเข้ามาช่วยผู้หญิงคนนี้ คุณตั้งแต่คุณเห็นเหตุการณ์ถูกไหมแต่เห็นตอนจบแล้ว
เห็นเห็นตอนจบแล้วครับ
แล้วคุณก็เข้ามาช่วยเขาพาประสาน
ครับ ครับ
เฮ้ยทำไมบิวคุณช่วย คุณสงสัยว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้ว
ถ้าเราช่วยคนคนหนึ่งได้เราควรจะทำไหมครับในความเป็นมนุษยธรรมใช่ครับ
ถูก รู้สึกมีภาพวันนี้ด้วยใช่ไหมที่บิวมีภาพคุณแม่เข้าไปไหมที่เกิดเหตุเดี๋ยวลองเอาขึ้นมาหน่อยสิฮะ
ครับ
บิวพาไปที่ไปประสานติดต่อเลยเหรอฮะ
ใช่ครับตั้งแต่เหมือนไปที่ขอดูกล้องเลยครับแต่คุณแม่ถึงก่อนนะครับผม
คุณแม่เห็นภาพนี้ไหมทีมงานพอแล้วภาพนี้ไม่ต้องแล้วเอาไปช็อต9แล้วกันนะฮะพอแล้วภาพนี้ไม่ต้องแล้วกลับไปที่ช็อต9
คุณแม่เห็นหมดแล้วครับ คุณแม่เห็นแค่นิดเดียวแล้วคุณแม่ก็คือแบบไม่ดูต่อแล้วอะครับ
ตอนนั้นแม่เชื่อเลยว่าลูกไม่อยู่แล้ว
แม่เชื่อตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับว่าน้องไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
มันมีอันหนึ่งบิวกับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานเนี่ยศิริชัยก็ให้สัมภาษณ์บิวเขาบอกกับแม่น้องเนี่ยบอก ทำใจนะ
ทำใจ50-50ใช่
คุณอยู่กับคุณแม่เขาตลอดเลย
ไม่ ผมเพิ่งมาเจอคุณแม่เมื่อตอนตี 4ที่ไปสภ.ปากเกร็ดอะครับผมใช่เพื่อพาไปแบบไปแจ้งความไปแบบว่าผมจะต้องการยืนยันว่าผมผู้ชายให้ข่าวอะไม่ตรงนะ
โอ้โหคุณสุดยอดเลย
ผมอยากจะเป็นพยานให้อะไรเงี้ยว่าในช่วงเวลานั้นเขาอยู่ตรงนี้เขาไม่อยู่เส้นเขาไม่อยู่เลียบคลองประปาแค่นั้นเอง
สงสัยแอบสงสัยนิดนึง
ครับ
คุณบิวดูข่าวแล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายที่เราเจอ
เพราะอุ้มลูกไง
อ๋อ
โอ้
แล้วก็ขับ BM ด้วยความที่ผมทำงานแบบ
เพราะมันมืดมากตอนนั้น
ดูแลลูกค้าใช่ไหมครับผมจะเห็นรถอย่างเงี้ยก็จะจำได้ว่ารถยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
เออ
มันจะต้องใช้แบบความจำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วผมก็เลยแบบนึกออก
ค่ะ
อ๋อคุณเห็นตั้งแต่เขาอุ้มลูก
ใช่ เขาอุ้มลูกลงไปตรงนั้นอ่ะใช่ครับผม
ใช่ แล้วมาไปสัมพันธ์กับเมื่อวานเขาก็อุ้มลูกไปโรงพัก
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ BM สีขาวอีก
เพราะที่ผมในกล้องครับเห็นว่าที่ผมเดินนะครับเขากำลังอุ้มเขาเหมือนตอนเขาอุ้มลูกอยู่มั้งตอนนั้นนะครับใช่
เออ อ๋อคุณก็เลยอ๋อเลยว่าคือคนเดียวกันก็เลยไป
ใช่ใช่
มั่นใจเลย
สอบคุณแม่แล้วก็พาไปแจ้งความไปขอดูหลักฐาน
ใช่ แล้ว ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะ
ยอด
เมาเอ้ยวิ่งขึ้นรถใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเอ้ยแบบผู้หญิงวิ่งขึ้นรถแต่ว่าน้องลงจากรถแต่น้องบอกว่าเพื่อนไม่ได้ดื่มซึ่งในตอนนั้นผมเห็นนะคือคนที่เมาสลบอยู่ข้างฟุตบาท
ลงจากรถ อืม
คนเมามันจะไปมีสติวิ่งขึ้นรถแท็กซี่ได้ยังไง
อ๋อเออ
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เลยแบบเรื่องนี้มันไม่ปกติอยากจะแค่แบบเหมือนบอกว่าเฮ้ยพี่เห็นอย่างนี้นะแต่ที่เหลือคุณก็ไปจัดการเองแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ
โอ้โหคุณอันนี้ต้องขอบคุณเลยนะฮะอันนี้คือคนที่ไม่ใช่ญาติแต่
ใช่ ไม่รู้จัก
อืม
ติดต่อหลังจากเห็นข่าวติดต่อไปตามเรื่องไปขอดูภาพไปเปิดเพื่อทำอะไรได้ให้ได้คำตอบว่าสุดท้ายจนกระทั่งเห็นภาพนี้มาพร้อมกันไอ้นี่ฆ่า
ค่ะ
คุณตกใจไหมคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณนึกหูยผู้ชายคนนึงทำไมใจมันแบบ
อืม
มันโกหกแม้กระทั่งเมื่อวานนี้บอกผู้หญิงขึ้นแท็กซี่แล้วคุณก็เป็นคนไปบี้ตามจนกระทั่งบอก
อืมใช่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น
คุณโกหก
อืม
คิดยังไงบ้างเวลาเห็นไอ้คนเนี้ยที่มันโกหกคนทั้งประเทศแล้วคุณมาเห็นภาพอย่างนี้
ก็จริงๆก็ ไม่รู้จะพูดคำไหนครับมันไม่ใช่มนุษย์เปล่า
อืม
คือแบบทำได้ไม่หยุดอะไรเงี้ยทั้งที่เขาเดินอย่างเงี้ย เขาจะวิ่งหนีแล้วไปลากเขามาเพื่อจะเนี่ยกระทืบเขาอ่ะมันไม่ใช่คนแล้วป่ะครับ
อืม
มันไม่มีความเป็นคนอยู่เลยนะ
อืม
ใช่ไหมเนี่ยเห็นเนี่ย ถ้าผมเห็นอย่างนี้นะ ผมก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันแต่ผม
กระทืบไหมถ้าสมมติเห็นแล้วรู้ว่านี่กระทืบไหม
ก็ใส่เหมือนกันครับแจ้งตำรวจด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ผมเห็นคือ
ค่ะ
เหมือนคนปลุกคนเมาไงครับ
อา
มันคือมันพูดง่ายๆคือเหมือนเล่นละครอ่ะ
มันจบแล้วเลยมันแบบ
พูดง่ายๆคือพอคุณมาปุ๊บมันเล่นละครเหมือนพยายามปลุกงี้ไหม
เหตุการณ์จะจบแล้ว
ผมคิดว่าน่าจะแบบอะไรน่าจะนิ่งหรือสลบไปแล้วไงครับเพราะผมเห็นคือคนเข้าที่ผมเข้าใจนะครับคือคนเมานอนสลบ
คุณคิดว่าคุณศิริชัยเห็นคุณบิวไหมคะ
ผมว่าเขาไม่น่าเห็นผมเพราะว่า ยูนิฟอร์มผมจะเป็นชุดดำทั้งหมดเนี่ยครับแล้วมันจะมองไม่เห็นอยู่แล้วแล้วมันประกอบกับมันมืดมากอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาไม่เห็นผม
อ๋อ
คุณผู้ชมครับตัดไปที่ปาจีนหน่อยนะฮะเพราะล่าสุดอย่างที่บอกว่าเราเจอน้องแล้วน้องเสียชีวิตผมเข้าใจว่าตอนนี้ผมคงไม่ไปคุยกับคุณแม่แล้วแหละเพราะว่าคุณแม่อยู่กับคุณบิวตั้งแต่ตอนเย็นแล้วพอเห็นปุ๊บก็คือเขาดูไม่ได้แล้วแล้วแม่เนี่ยทำใจไว้เพราะไอ้เขยคนนี้มันบอกว่าให้ทำใจนะฮะจนกระทั่งแม่ยังแปลกใจบอกทำไมเองพูดอย่างนี้ว่าให้ทำใจสุดท้ายน้องโดนเผานะฮะ
อืม อืม
แล้วผมต้องย้ำว่าน้องโดนทำร้ายต่อหน้าลูก แล้วก็ตอนที่เอาศพน้องไปทิ้งก็ไม่รู้ว่าโกหกลูกยังไงอีก ในงานปาร์ตี้อย่างที่บอกก่อนจะจบตรงนี้เขาไม่มีปฏิกิริยาทะเลาะให้พวกคุณเห็นเลยถูกไหมเฟิร์น
ใช่ค่ะ
ไม่มี
อืม